สวัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ มาซื้อเครื่อง หยอดข้าว8แถวจานคู่นั่งขับ แบบจานใบขี้เมานะคะ มารับเองที่ร้านนะคะกำลังซักลอกขึ้น รถนะคะ รถปิกอัพนะคะ ดูลักษณะของจานใบขี้เมานะคะตัวนี้จานใบขี้เมาค่ะ ดูลักษณะของคาน คานเป็นคานสองชั้นนะคะ คานสองชั้นค่ะ คานสองชั้น คานนี้ความกว้าง1.80 เมตรนะคะ ถังมี4ถังนะคะ ถังมี4ถัง ถังนี้บรรจุข้าวได้ประมาณ30กิโล4ถังก็120กิโลนะคะ ตัวนี้นะคะ ดูกงจักรนะคะกงจักรมี2กงจักรนะคะ เพราะว่ามันกว้างนะคะ มี2กงจักรค่ะ จานที่อยู่ในถังจะเป็นจานหยอดจำเป็นกอกอนะคะ แล้วเราจะมีจานแถมแบบจานแบบโรยแถมให้นะคะ4ใบนะคะ แบบโรยให้นะคะ ตัวนี้นะคะ ขอบคุณลูกค้าอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ที่ มาซื้อเครื่องหยอดข้าว8แถวจานคู่นั่งขับแบบใบขี้เมาฮะนะคะ ที่ร้านของเรานะคะ ตัวนี้นะคะดูลูกค้าเป็นคนต่างชาตินะคะ มาซื้อนะคะ ตัวนี้ ขึ้นรถเรียบร้อยนะคะ ขึ้นรถเรียบร้อย นะคะ ตัวนี้8แถวจานคู่นั่งขับเครื่องหยอดข้าวนะคะ แบบจานใบขี้เมาค่ะ ดูใบกบนะคะ แบบแน่นหนานะคะ ใบขี้เมา14นิ้วนะคะ14นิ้วค่ะ คานหนานะคะ คาน2ชั้น หนาค่ะ
มาถามมาเอาลงเอานอนตั้งที่ได้บ่
ขอบคุณลูกค้ามากนะคะ ที่ไว้วางใจร้านก่อกนกการเกษตรสั่งเครื่องหยอด ข้าว8แถวจานคู่นั่งขับมานะคะ ถังนะคะ ถังใหญ่มากค่ะ ตัวนี้นะคะ ขึ้นรถ แคปนะคะถึงได้ เพราะว่ามันกว้าง1.80 เมตรนะคะ กว้าง1.80 เมตรนะคะ ถ้าใครสนใจทักมาที่เบอร์โทร 0944699224 นะคะ มีของสต็อกไว้นะคะ เต็มโกดังค่ะ สต็อกเต็มโกดังนะคะ สั่งมาได้เลยนะคะ ไม่ได้รอนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ